เขาปอนเรียนเจ้าจึงไงมา ไปอยู่ใสนอลาหรืออยู่ทั้งศาลาแม่เลยเปล่าแล้วไปทอง บ่เห็นหน้าลูกเก่าของยืนหัวคุณหัวพี่ทั้งรีก็อยากอาย หิวไหลเด้เขาบ่มีอยู่ในท้องคืนน้ำลายลงน้องตาจ้องเหลียวมองเพิ่น ลูกคำเอ้ยทั้งขอบคุณหัวพี่ทั้งรีบบังอยากอาย หิวไหลเด้เขาบ่มีอยู่ในท้องคืนน้ำลายลงห้องตาจ้องแล้วมองเพิ่น หมูเพิ่นกินอยู่จนจนทั้งคนถอนหาบเอา กินน้ำเขาก็บ่ได้หอนปั่นพื้นปั่นไฟขั้นบ่ายแล้วเทศไปไว้ ว่าที่กินในสมใจกินว่าก็กินบ่ได้คือไฟไหม้อยู่จี้เผา ลูกคำเอ้ยแม่หิวอยากเขาหิวหลายจนโตสั้นนั่นใจลงมาหอดทองเขาจ้องมองตาตัว บ่ทันเนื้อนเสียงเอิญน้องพระบาทไว้ตา น้ำตาไหลลังย่อยก็เลยเฝ้าย่างไป ย่างน้ำเขากะบ่เบาถือตาเป่าขึ้นเมีย คนตาเมียไปน้ำเขากะย่างเททวนลม เดินเข้าไปในห้องย่อมพระบาทเพิ่นขังผูก แม่มาหูขนังเอาไปหอดไปได้ไปได้บ่ละลูกหลาน เขาบ่ได้กิน ลูกแม่เออ